สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องโคลงสี่สุภาพกันนะคะ ในข้อที่1ของนักเรียนนะคะเขาบอกว่าให้โยงเส้นสัมผัสของโคลงสี่สุภาพ เรื่องลิลิตพระลอนะคะ เป็นบทเสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ๋ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผื่อนะคะ วิธีการนะคะ ถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะดูสัมผัสนะคะ หรือเราจะจำเป็นรหัสนะคะ เป็น755ก็ได้นะคะ7ก็คือคำว่าใด นะคะ สัมผัสกับคำว่าใครแล้วก็คำว่าไหลนะคะ นี่คือ1จุดนะคะ ต่อมาสัมผัสที่2นะคะ ก็จะเป็น75นะคะ ในบรรทัดที่2กับบรรทัดที่4นะคะเราใช้เป็นเส้นสีน้ำเงิน นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นด้วยนะคะ เส้นจะได้ตรงสวยงามนะคะคำว่าล่ากับคำว่าอา นะคะ ต่อมาเขาบอกว่าให้ระบุคำเอกและคำโทจากโคลงในข้อที่1นะคะคำเอก เอกมีเท่าไหร่ เอกมี7นะคะคำเอกมี7คำนะคะคำโท มี4คำนะคะ เอก7โท4นะคะ รหัสของเรานักเรียนจำได้ไหมคะ รหัสของเรานะคะก็คือ4 2 6 3 7 2 6นะคะ นี่คือตำแหน่งของ คำเอกนะคะคำที่4ในบรรทัดที่1คือคำว่าเล่าค่ะ ต่อมานะคะ ในบรรทัดที่2นะคะ มีคำที่2กับคำที่6คำที่2กับคำที่6นะคะ คำที่2กับคำที่6คือคำว่าย่อมกับคำว่าทั่วค่ะ คำว่าย่อม กับคำว่าทั่ว ต่อมาบรรทัดที่3นะคะคำที่3กับคำที่7นะคะ ก็คือคำว่าพี่ กับคำว่าตื่นค่ะ และบรรทัดที่4นะคะ บรรทัดที่4ก็คือคำที่2กับคำที่6ค่ะ คำที่2กับคำที่6คือคำว่าพี่กับคำว่ายาค่ะ ต่อมานะคะ มาดูในตำแหน่งคำโทนะคะ มีทั้งหมด4คำนะคะ รหัสของเราก็คือ5 7 0 แล้วก็57ค่ะนะคะ บรรทัดที่1คือคำที่5คำที่5คือคำว่าอ้าง นะคะ บรรทัดที่2คำที่7คือคำว่าล่านะคะ ต่อมา0ก็คือบรรทัดที่3ไม่มีค่ะ เราก็ไม่ต้องเติม ต่อมาบรรทัดที่4คำที่5กับคำที่7คือคำว่าอ้ากับคำว่าได้ค่ะ แบบฝึกหัดในข้อที่ 7 นะคะ เป็นการให้เขียนคำเอกโทษและคำโทโทษของคำต่อไปนี้นะคะ อย่างที่ครูเคยบอกนะคะว่าคำเอกโทษก็คือรูปคำเดิมเป็นคำรูปโทค่ะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นรูปเอกนะคะคำว่าเขี้ยวนะคะ เราจะเขียนเป็นเขี้ยวคอควายวรรณยุกต์เอกแบบนี้นะคะคำว่าหิ้ว นะคะคำเอกโทษก็จะเป็นหิ้วหอนกฮูกคำว่าสร้าง นะคะก็จะเป็นรูปวรรณยุกต์เอกซอโซ่วรรณยุกต์เอกแบบนี้คำว่าท่าก็จะเป็นท่าน้ำ ฝ้ายก็จะเป็นฟอฟันวรรณยุกต์เอกนะคะต่อมาคำโทโทษนะคะโดยคำเดิมจะเป็นคำรูปวรรณยุกต์เอกนะคะเราจะเปลี่ยนให้เป็นโทโทษก็คือมีการเปลี่ยนตัวพยัญชนะแล้วก็รูปวรรณยุกต์ให้เป็นวรรณยุกต์โทนะคะช่อก็จะเป็น ช่อฉอชิง แย่งก็จะเป็นหอยอแองอแยงไม่โทแย่งล่าก็จะเป็นหอลออาลาโทล่า แค่ก็จะเป็นขอไข่วรรณยุกต์โทนะคะผึ้งก็จะเป็นผึ้งที่หมายถึงแมลงผอผึ้งวรรณยุกต์โทแบบนี้นะคะ